อ่านหนังสือสอบอย่างไรให้ได้ประสิทธิภาพมาก สวัสดีครับ ในวันนี้ก็จะมาเล่าประสบการณ์ในส่วนของการอ่านหนังสือสอบอย่างไรให้ได้ประสิทธิภาพมากนะครับ ก็เป็นสูตรสำเร็จที่ผมใช้ในการเตรียมความพร้อมก่อนที่จะลงสนามสอบจริงๆนะครับ เพราะเวลาที่เราจะไปสอบอะไรก็ตาม มันจะต้องเตรียมความพร้อมโดยการอ่านหนังสือสอบ ซึ่งตรงนี้เองนะครับ เชื่อว่าหลายๆคนคงจะมีปัญหาอยู่พอสมควร ฉะนั้นผมจึงอยากจะแนะนำในส่วนของเทคนิคดีๆ ที่จะให้ทุกคนลองนำไปใช้งานดูนะครับ เผื่อว่าจะเป็นประโยชน์และทำให้ท่านมีความพร้อมในการลงสู่สนามสอบจริงได้ ไม่มากก็น้อยนะครับ ก่อนที่เราจะไปในส่วนของเทคนิคในการอ่านหนังสือให้ได้ประสิทธิภาพนะครับ ก็อยากจะมาเน้นย้ำในส่วนของสิ่งที่เราต้องมีในระหว่างที่เราอ่านหนังสือนะครับ นั่นก็คือเราต้องบอกกับตัวเองให้มีความขยัน มีความอดทน มีวินัย และก็มีความรับผิดชอบ ตรงนี้เป็นส่วนสำคัญ เป็นส่วนที่อยู่ภายในใจของเรานะครับ มันไม่สามารถที่จะแสดงออกให้กับคนอื่นเห็นได้ เราเท่านั้นที่รู้ ฉะนั้นต้องไปบอกกับตัวเอง ควบคุมกับตัวเองให้ได้นะครับ ว่าต้องมีความขยันในการที่เราอ่านหนังสือนะครับ โดยที่เรากำหนดตารางในการอ่านไว้แล้ว ก็ต้องมีความขยันในการที่จะอ่านตามระยะเวลาที่เรากำหนด หรือถ้ามันไม่ไหวก็สามารถอนุโลมได้นะครับ แต่ต้องขยันพอสมควรนะครับ ในส่วนของการไปสอบ ข้อที่สองนะครับ ในระหว่างที่เราอ่านนั้น นอกจากจะอาศัยความขยันแล้ว ก็ต้องมีความอดทน เพราะเวลาที่เราอ่านหนังสือมันไม่ง่ายเลยนะครับ มันไม่ใช่เรื่องของการเล่นสนุก แต่มันเป็นการทำหน้าที่ในการอ่านหนังสืออยู่คนเดียว อยู่กับหนังสือเผชิญหน้ากัน โดยใช้ระยะเวลาที่เราว่างนะครับ หรือเราวางโปรแกรมไว้ ฉะนั้นต้องมีความอดทนนะครับ อดทนจากสิ่งต่างๆที่มายั่วยุนะครับ อดทนจากความเหนื่อยล้า พอหลังจากนั้นนะครับ ก็อยากจะให้ทุกท่านมีในส่วนของวินัยในการที่จะเข้ามาอ่านหนังสือตามตารางที่เรากำหนดนะครับ เพราะตรงนี้เองก็จะเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้เราฝึกในการอ่านหนังสือนะครับ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในช่วงแรกๆนะครับ ก็อาจจะลำบากนิดหนึ่งในการที่จะปรับตัวเพื่อเข้าไปในส่วนของการอ่านหนังสือตามระยะเวลาที่เราตั้งไว้นะครับ แต่ถ้าเราทำไปเรื่อยๆนะครับ จนชินแล้วเนี่ย ก็จะเริ่มเข้าที่เข้าทางนะครับ อย่างเช่นบางคนตั้งเวลาอ่านหนังสือไว้ตอนตีสามนะครับ ในช่วงอาทิตย์แรกเนี่ยงานเข้าแน่นอนนะครับ อาจจะมาไม่ตรงเวลาบ้าง อาจจะท้อบ้างนะครับ อันนี้ก็ลองฝึกตัวเองไปก่อนนะครับ สักหนึ่งอาทิตย์ เดี๋ยวมันก็จะเข้าที่เข้าทาง แล้วเราก็จะมีวินัยในการอ่านหนังสือนั่นเองนะครับ และข้อสุดท้ายนะครับ ก็อยากจะให้เราตระหนักว่าการอ่านหนังสือสอบ ถ้าเราสอบได้ มันก็จะเปลี่ยนชีวิตของเราจากหน้ามือเป็นหลังมือนะครับ จากบางคนที่ว่างงานอยู่ก็จะมีงานทำและเป็นงานที่ดีด้วย ก็จะส่งผลไปกับอนาคตของเราตั้งแต่วินาทีที่เราเริ่มอ่านหนังสือนั่นเองนะครับ นั่นก็คือเราต้องมีความรับผิดชอบ ถือว่าเป็นภารกิจอันยิ่งใหญ่ของชีวิตนะครับ นอกเหนือจากการทำงานในภาคกลางวันหรือการทำงานประจำอยู่แล้ว ถ้าบางคนยังไม่ประสบความสำเร็จในการเป็นข้าราชการ หรือพนักงานราชการ หรืออาชีพที่เราตั้งเป้าไว้นะครับ ก็ต้องรับผิดชอบในส่วนของการมาอ่านหนังสือให้มันเยอะ มีเวลาอยู่กับมันเยอะๆนะครับ เพราะถ้าเรามีความรับผิดชอบในการอ่านหนังสือ และทำหน้าที่ตรงนี้ให้ดีที่สุด เราจะประสบความสำเร็จนั่นเองนะครับ และนี่คือสิ่งที่ผมอยากจะให้ทุกท่านบอกกับตัวเองก่อนว่าเราต้องขยันอดทน มีวินัย รับผิดชอบนะครับ และในส่วนที่สำคัญอีกเช่นเดียวกันนะครับ ที่ผมอยากจะให้ท่านทำความเข้าใจก็คือ และในส่วนที่สำคัญอีกเช่นเดียวกันนะครับ ในระหว่างที่เราอ่านหนังสือนั้น ในส่วนของเนื้อหาหรือความรู้ มันจะมีอยู่สองแบบนะครับ แบบแรกก็คือแบบที่ต้องใช้ความจำ แบบที่สองก็คือต้องทำความเข้าใจ สองสิ่งนี้ผมอยากจะให้ท่านได้ใช้เวลาที่อ่านเนื้อหาไปด้วยนะครับ เพราะส่วนหนึ่งก็คือเนื้อหาบางอย่างเราจะต้องจำ ส่วนเนื้อหาอีกบางอย่างไม่จำเป็นต้องจำ ถ้าเข้าใจดีแล้วในระหว่างที่เราอ่านนะครับ ฉะนั้นเนื้อหาที่ต้องจำท่านก็มีหน้าที่ที่จะต้องจำให้ได้ บางคนอาจจะจดสรุปเพื่อจะเอามาอ่านมาท่องจำในภายหลังก็ได้นะครับ หรือบางคนดูในในหนังสือเลยแล้วก็จำจำจำนะครับ ก็แล้วแต่เทคนิควิธีของใคร ในช่วงเวลาที่เราจะไปท่องจำนั้น แต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะครับ บางคนก็อาจจะบอกว่าตอนเช้าดีที่สุด บางคนก็อาจจะบอกว่าตอนดึกประมาณสามทุ่มขึ้นไปดีที่สุด ก็แล้วแต่สูตร แล้วแต่ความถนัด แล้วแต่ความพร้อมของแต่ละคนนะครับ ฉะนั้นในส่วนเนื้อหาหรือองค์ความรู้ที่เป็นความจำต้องจำ จำให้ได้ จำให้แม่น จำไม่มีวันลืม จำแบบชัวร์ๆ เวลาไปเจอตัวเลือกตอบ หรือไปเจอคำถาม เราจะได้มีการตอบด้วยความมั่นใจไม่ลังเลและตอบได้ถูกต้องด้วยนะครับ ส่วนเนื้อหาที่ต้องอาศัยความเข้าใจนั้น ในระหว่างที่เราอ่านหนังสือไปนะครับ เราก็ต้องใช้หลักของการวิเคราะห์ สังเคราะห์ ทำความเข้าใจกับเนื้อหา ตีแตก ตีโจทย์ ตีในส่วนของรายละเอียดที่เขามีมาให้ ให้เข้าใจอย่างชัดเจนนะครับ แล้วเราก็จะเป็นคนที่มีความเข้าใจในส่วนของหัวข้อนั้น ประเด็นนั้นๆ เป็นอย่างดี ทำให้ บางหัวข้อไม่ต้องจำแต่สามารถที่จะอ่านโจทย์ในสนามสอบแล้วทำความเข้าใจกับโจทย์นั้นตอบคำถามได้อย่างถูกต้องอีกเช่นเดียวกันนะครับฉะนั้นในเรื่องของความรู้มันจะมีทั้งความจำและความเข้าใจเราจะให้น้ำหนักไปกับความเข้าใจหรือความจำก็แล้วแต่เรานะครับแต่จากประสบการณ์ของผมผมจะอ่านหนังสือแล้วทำความเข้าใจและจดในส่วนที่มันยัง จำไม่ได้มาท่องจำนะครับฉะนั้นผมให้เวลาในการทำความ เข้าใจ ส่วนหนึ่งและมาจำอีกส่วนหนึ่งเวลาที่ผมจำส่วนใหญ่ผมจะตื่นมาอ่านตอนเช้าๆนะครับเพราะ จากที่ไปศึกษาในส่วนของตำราจากหมอบอกนะครับบอกว่าตอนเช้าสมองจะโล่งก็โล่งจริงๆนะครับไม่มีอะไรเลยก็เอาในส่วนที่เราจดและอยากจะจำเนี่ยมาท่องจำนะครับอย่างเช่นมันมีประมาณสิบข้อก็ท่องจำในส่วนนั้นไปเรื่อยๆนะครับ ท่องจำไปเรื่อยๆจนจำได้นะครับก็ถือว่าเป็นความอัศจรรย์ใจเหมือนกันแต่จริงๆก็ไม่แปลกหรอกครับ ถ้าท่านไปดูในส่วนของพระสงฆ์ที่ทำวัดหรือว่าสวดมนต์หรือมาเจริญพระพุทธมนต์ตามงานต่างๆนี่ท่านไม่ต้องดูหนังสือเลยนะครับท่านสามารถจำได้หมดฉะนั้นจากที่ผมเคยบวชเรียนมาก่อน ก็คือจะอาศัยช่วงเวลาเช้าๆนะครับสักตีสามนี่แหละตื่นมาท่องบทสวดมนต์ต่างๆก็เลยจำได้นะครับฉะนั้นในส่วนที่เป็นความรู้ต้องจำท่านต้องหาเวลาที่เหมาะสมที่สุดมาจำ บางคนอาจจะจำในระหว่างที่เดินทางไป ทำงานก็ได้หรือบางคนอาจจะจำในในห่วงเวลาที่ใกล้นอนแล้วก็ได้นะครับก็แล้วแต่ว่าจะจำตอนไหนนะครับฉะนั้นในเรื่องของความรู้จำเข้าใจ จำก็ต้องจำเข้าใจก็ทำความเข้าใจให้เรียบร้อย เข้าใจดีแล้วก็กลับมาทบทวนอีกก็ยิ่งเข้าใจนะครับส่วนจำจำให้ได้นะครับและมาถึงขั้นตอนที่ผมใช้ในการอ่านหนังสือให้ได้ประสิทธิภาพมากที่สุดนะครับ ก็จะมีอยู่สี่ขั้นตอนย่อยๆด้วยกันนะครับ ในส่วนนี้ก็จะเอาไปจับในแต่ละหัวข้อที่เราอ่านนะครับ หรือใครจะจับทั้งเล่มก็ได้นะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วผมจะเอาขั้นตอนเหล่านี้ไปจับในส่วนของแต่ละหัวข้อหรือแต่ละหน่วยที่เราอ่านหนังสือนะครับโดยจะเริ่มจากการที่เรา เอาหนังสือหรือหัวข้อนั้นๆมาอ่านนะครับ เราต้องอ่านเนื้อหาในส่วนนั้นอย่างน้อยนะครับที่ผม ใช้ก็คือเราต้องอ่านหัวข้อนั้นๆนะครับอ่านให้มันจบทั้งหมดก่อนนะครับอย่างน้อยสักสองรอบนะครับหรือใครจะมากกว่านั้นหรือใครบอกว่าจะอ่านรอบเดียวก็ได้นะครับเพื่อเป็นการสแกนในส่วนของเนื้อหาทั้งหมดก่อนว่ามันมีลักษณะขององค์ความรู้เป็นยังไงนะครับจะได้เข้าใจภาพรวม พอหลังจากนั้นนะครับรอบต่อๆไปก็พยายามอ่านเน้นทำความเข้าใจเลยนะครับ พอเราอ่านไปนะครับเราจะรู้เองว่าในส่วนของเนื้อหามันจะมีลักษณะเป็นยังไงและเราเข้าใจมากน้อยแค่ไหนและส่วนไหนที่จะต้องไปจำเพิ่มเพราะเป็นหลักการพวกนี้นะครับพอหลังจากนั้นนะครับในระหว่างที่เราอ่านหรือเราอ่านเสร็จแล้วนะครับก็ควรจะมีการสรุปลงในส่วนของสมุดโน้ตของเรา หรือเลคเชอร์ต่างๆตามที่เราสะดวกเลยนะครับ โดยเฉพาะในส่วนที่ต้องไปท่องจำทีหลังอันนี้ผมเน้นเลยนะครับเพราะส่วนที่มันเป็นเนื้อหาที่เป็นความเข้าใจเนี่ย ปกติแล้วเราเข้าใจเราแค่ดูหัวข้อสามารถอธิบายได้แล้วนะครับแต่ในส่วนของตัวที่เป็นความจำก็จดลงไปนะครับจดลงไปหรือสรุปทั้งหมดก็ได้นะครับตามที่เราสะดวกตามที่เรามีเวลาหรือตามที่เราต้องการเลยนะครับแต่ต้องสรุปต้องจดต้องผ่านมือนิดหนึ่งนะครับเพื่อให้มีการเก็บรวบรวมข้อมูลจากประสาทสัมผัสต่างๆนะครับพอหลังจากนั้นนะครับก็ลองมาทำแบบทดสอบต่างๆนะครับตามที่มีอยู่ในท้ายบท นะครับแต่ถ้าไม่มีก็ลองคิดแบบทดสอบต่างๆขึ้นมาด้วยตนเองนะครับก็จะเป็นการฝึกสร้างโจทย์ด้วยตนเองและทำความเข้าใจด้วยตนเองได้มากพอสมควรนะครับ แต่ถ้ามีก็ลองทำนะครับลองทดสอบตัวเองว่า เราทำข้อสอบผ่านหรือเปล่านะครับหรือ ข้อสอบที่ทำนั้นเราทำแล้วเรามีความเข้าใจในเนื้อหาหรือเปล่านั่นเองนะครับก็ต้องลองทำนะครับในส่วนนี้ และสุดท้ายนะครับในแต่ละเรื่องที่เราอ่านนั้น ถ้าเราผ่านกระบวนการอ่านสรุปทดสอบมาแล้ว ก็จะต้องไปท่องจำนะครับไม่จำเป็นจะต้องท่องจำหลังจากที่เรา ทำสามกระบวนการนี้เสร็จก็ได้นะครับเราอาจจะไปท่องจำ ในช่วงเวลาอื่นก็ได้อย่างเช่นถ้าเราอ่านหนังสือตอนเช้าก็มาท่องจำตอนเย็น หรือจะท่องจำในอีกวันหนึ่งก็ได้นะครับ ท่องจำไปจนกว่าเราจะจำได้นะครับถ้าเราคิดว่าเราจำได้แล้วก็หยุดท่องหรือบางคนก็จะท่องสะสมไปเรื่อยๆในหลายๆเรื่องที่เราท่อง แล้วมันก็จะง่ายนะครับเนื้อหาทุกอย่างที่เราทำตามสี่ขั้นตอนเนี้ยมันก็จะมาอยู่ในระบบความจำของเราทั้งหมดเลยนะครับ ขอแค่ว่าเรามีความขยันความอดทนมีวินัยแล้วก็มีความรับผิดชอบนั่นเองนะครับ ก็เป็น สี่เทคนิคที่ผมใช้ในแต่ละเรื่องในการอ่านแล้วได้ผลจริงๆนะครับบางคนบอกว่า ไม่จำเป็นจะต้องเป็นวิธีนี้เสมอไปก็ใช่ครับแต่ผมลองดูแล้วนะครับทั้งสี่วิธีนี้มันได้ผลกับผมจริงๆนะครับผมเลยอยากมาแนะนำแล้วก็บอกเล่าให้กับทุกๆท่านที่กำลังเตรียมตัวอ่านหนังสืออยู่นะครับฉะนั้นในส่วนของขั้นตอนที่มีประสิทธิภาพที่ผมมานำเสนอก็ประมาณนี้นะครับสุดท้ายแล้วนะครับก็อยากจะให้กำลังใจกับทุกๆท่านนะครับที่ กำลังเตรียมตัวอ่านหนังสือสอบอยู่ในขณะนี้นะครับ ก็ขอให้ท่านขยันนะครับอดทน หนักเบาเอาสู้นะครับหาเวลาว่างมาอ่านหนังสือให้ได้เพราะเป็นภารกิจที่สำคัญของชีวิตคนเรา จะสอบผ่านไม่ผ่านขึ้นอยู่กับการอ่านหนังสือนะครับส่วนเรื่องของโชคลาภหรือเรื่องสิ่งอื่นๆที่นอกเหนือจากการอ่านหนังสือก็ขอให้เป็นประเด็นรองๆลงมานะครับเป็นในส่วนของการสร้างเสริมกำลังใจแล้วกันนะครับรางวัลของคนขยันนะครับมักจะรออยู่ข้างหน้าเสมอนะครับขอให้ทุกท่านสู้ๆนะครับขอเป็นกำลังใจให้ครับ